เราเข้ามาเที่ยวภายในกันนะคะ แล้วก็ จะแนะนำว่า ให้ฟังว่า Khoo Kong Si คืออะไร เหมือนเป็นบ้านของคนที่รวยมากนะ โอเค หมายเลข 1ก็บอกเป็น Clan House หมายเลข 2 Opera Stage ซึ่งก็คือโรงงิ้วนะ หมายเลข 3 ตรงนี้คือ Office Meeting Hall ไม่เห็น โทษที หมายเลข 4 Eight House คือบ้าน Eight House หมายเลข 5 16 Houses เป็นบ้านรวมๆกันนะคะ หมายเลข 6 16 Houses อันนี้ก็เป็นบ้านเหมือนกัน แล้วก็หมายเลข 7 เป็น Square เหมือนเป็นลาน คือ พูดง่ายๆเหมือนเป็นวังเลยอะแต่เป็นแบบวังของคนรวยๆที่จะให้ดูกันนะคะ บังกะโล Temple Clan House ดูแบบกันปะ House บ้าน ด้านหน้าเหมือนวังเนาะจะคล้ายๆวังเลยค่ะ อันนี้คือบ้านคนรวย อันนี้เหมือนกับเป็นพิมพ์เขียว จะให้เห็นกัน จากที่เราเห็นแล้วข้างหน้า ที่มันจะคล้ายๆวังเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบอลัง อลังเวอร์ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราเห็นกันด้านหน้าที่จะไม่ชัด จะเป็น Opera House นะ แล้วก็ อันนี้ที่เห็นไม่ชัดมันเหมือนกี้นี้เหมือนกัน อันนี้เห็นชัดๆเต็มๆพร้อมสาด ไฟเต็มที่นะ สวยมากขอบอก โอเค เราก็อธิบายกันไปแล้ว นะถึงว่าอะไรคือ Khoo Kong Si นะคะ ตอนนี้ก็ขอเดิน เดินเที่ยวก่อนเนาะแล้วค่อยมาเจอกันใหม่